คือคันนี้ซื้อเงินสดจากป้ายแดงมาไม่ผ่านไฟแนนซ์เลยใบเข้าศูนย์อยู่ชัดเจนนะครับนี่ศูนย์แล้ว
เป็นรถบ้านแท้ด้วยครับ
นี่หลักฐานมัดใจพี่เขาคืออะไรรู้ไหมใบตรวจรถรูปรับรถว่าเป็นรถบ้านเนี่ยชัดเจนนี่ครับวันนี้จบเงินสดมัดจำไปแล้ว 40,000 วันนี้อีก 545,000 เป็น 585,000 รถที่ผมนะครับบอกแล้วว่าก่อนออกรถเข้าศูนย์ทุกคันมีเข้าศูนย์โตโยต้ามาใบเข้าศูนย์อยู่ชัดเจนนะครับนี่ครับ ก่อนรถเราเข้าศูนย์ในทุกคันไม่ต้องกลัวครับน้ำมันเครื่องเอ่ยน้ำมันเกียร์เอ่ยเช็คระยะเอ่ยเข้าศูนย์เพื่อความสบายใจเราทำให้แน่นอน แบบนี้คือรถที่เจ้าของเดิมซื้อเงินสดมาเลยคือคันนี้ซื้อเงินสดจากป้ายแดงมาไม่ผ่านไฟแนนซ์เลยถ้ารถอ่ะมันมีปัญหาอะไรเปลี่ยนเครื่องมาเปลี่ยนเกียร์มากับสีมามันจะลงบันทึกไว้หน้า18ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาถามลูกค้ากันว่าความรู้สึกการเห็นรถเป็นยังไงแล้วก็ทำไมอ่ะถึงตัดสินใจวันนั้นจองเลยเพราะตอนแรกอ่ะบอกว่ายังไม่ตัดสินใจนะบูมขอดูรถก่อน แล้วพอไปเห็นรถยังไงไม่รู้ถึงตัดสินใจวันนั้นจบกันก็เกือบทุ่มแล้วนะพี่เนาะ มืดแล้วแหละทุ่มสองทุ่มอ่ะวันนี้ทำไมถึงกล้าตัดสินใจที่บอยรถบ้านเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกกันนะครับ นี่มาครับวันนี้จบเงินสดครับเดี๋ยวไปถามความรู้สึกลูกค้ากันดีกว่าว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนี่พี่กำลังเซลฟี่กันอยู่เลยไหม ผมชอบคู่นี้มากนะพี่คู่นี้เขาชอบเที่ยวกันทุกเสาร์อาทิตย์เลยเดี๋ยวเราตามผมมาเลย เลิกดีวันนี้ปล่อยโตโยต้าเวลอสนะครับผมเดี๋ยวถามความรู้สึกพี่ก๊อฟพี่เอดีกว่าต้นคลิปผมเกริ่นไปแล้วพี่เขาบอกว่าดูมาหลายเต็นท์มากในกรุงเทพดูมาวิ่งดูมานานนะพี่
ดูมา ประมาณ2 สัปดาห์ได้
2 สัปดาห์แล้วยังไม่ได้รถสักทีเคยไปลองแล้วมีเสียงดังด้วยอันนี้เดี๋ยวพี่ก๊อฟบอกดีกว่าว่าทำไมวันนี้จบที่ร้านบอยรถบ้านแล้ววันนั้นที่เราดูรถกันเป็นยังไงถึงเรากล้าตัดสินใจซื้อ
ใช่ ก็ต้องบอกว่าไปดูมาหลายที่เนาะได้มาลองของที่บอยรถบ้านอีกคันหนึ่งคือราคาก็สูงกว่ากันนิดเดียวนั่นแหละไม่ได้สูงกว่ากันมากครับ แล้วเราก็ได้ลองขับคือมันเป็นเหมือนรถใหม่อะความรู้สึกของเราเหมือนรถใหม่ น้องบูมก็ให้ได้ทดลองกับคันอีกคันหนึ่งที่เป็นไมล์น้อยกว่านี้เนาะกับคันนี้ที่ไมล์มากกว่ากัน
อีกคันหนึ่งไมล์น้อย
60,000 ถึง 70,000 โลคือมันความรู้สึก feel เดียวกันครับ
feel เดียวกันเพราะตอนนั้นน่ะรถไอ้คันไมล์น้อยเนี่ยเวลอสเนี่ยต้องบอกกันเลยผมมี2คัน คันไมล์น้อยจอดอยู่นี่ทีเนี้ยพอลองขับไปปุ๊บพี่บอกว่าโอ้ถ้าให้คัน feel เนี้ยน่าจะโอเคแล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าคันเนี้ย จอดอยู่สาขาราชบุรีตรงนู้นเลย พอเลยพี่กันไปลองไปดูด้วยกันไหมไม่ชอบไม่เป็นไร ดูก่อนลองขับก่อนทีเนี้ยพี่ก๊อฟไปลองขับที่ราชบุรีเป็นยังไงบ้าง ขับคันเนี้ย
feel เหมือนคันนู้นเลยครับ
feel เดียวกันกับคันไมล์น้อยก็เลยตัดสินใจเลย
ใช่ ใช่ก็เลยตัดสินใจกันเลย
จบให้แล้ว การบริการการให้คำแนะนำชัดเจนไหมพี่ลองบอกหน่อย
พี่ชอบตั้งแต่ตอนที่ว่าพี่อยู่ตรงเนี้ยแล้วบอกว่าเดี๋ยวให้คนขับมาจากหัวหินตอนนั้นน่าจะยังไม่เช็คเนอะว่ามันอยู่ราชบุรี
ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็ให้พี่เดินดูรถเล่นก่อนสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยพี่ก็รู้สึก เขาก็บริการดีมากเนาะแล้วก็การคุยการพูดคุยกันต่อรองราคาเนี่ยก็เป็นธรรมดีครับ
ใช่ เป็นธรรมนะเป็นธรรมนะก็บอกไว้แล้วว่า ที่สุดแล้วที่นี่นะคุยง่ายแน่นอนนะพี่นะก็วันนี้เรียบร้อยดูแลให้หมดแล้วมีอะไรก็เดี๋ยวบุมดูแลให้เรียบร้อยนะพี่นะเข้าสูตรแล้ว
คือมันเป็นรถบ้านแท้ด้วยครับคือเราเห็นหลักฐานทุกอย่างที่เขาไปซื้อมาเนาะแล้วก็เล่มทะเบียนอะไรต่างๆอะครับคือมันเป็นรถบ้านแท้ๆ
รถบ้าน ชัดเจนไหมมีไหมหลักฐาน ใช่
ผ่านมาแค่มือเดียวสด
นี่หลักฐานมัดใจพี่เขาคืออะไรรู้ไหมใบตรวจรถ รูปรับรถว่าเป็นรถบ้านเนี่ยชัดเจนว่ามันนี่จริงแล้วก็
ๆใช่แล้วก็ประกันอะไรต่างๆบอยรถบ้านให้ด้วยใช่ครับ
ใช่แล้วก็เล่มทะเบียนด้วย โอเคนะวันนี้
ก็เลยรู้สึกอุ่นใจเนาะว่าเราไปใช้แล้วมันมีปัญหาแล้วเรามีที่พึ่งอ่ะ
ใช่ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วพี่ไม่มีรับประกันทุกสายตาเอาว่าออกไปมีปัญหาอะไรวันหนึ่งมี24ชั่วโมงผมดูแลพี่สองคน25ชั่วโมงเลยนะวันนี้มีอะไรก็ดูแลกันนะพี่ขอบคุณที่มากครับที่อุดหนุนกันขอให้อนาคตมีคันที่2คันที่3 แล้วก็ข้อพี่ชอบเที่ยวอยู่ด้วยขอให้รถคันนี้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางมีอะไรโทรหาบูมเดี๋ยวบูมดูแลให้
ได้ได้ มาแน่นอน ใช่ ได้
นะครับวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับบอยรถบ้านเพชรบุรีรถไม่ดีที่นี่ไม่มีขายครับ